ค่ะนี่ก็ทำมาย่างเห็ดกันเนาะ อันนี้สิเป็นเห็ดก่อแดงนะคะ ไหม้แล้วดูไฟดูสิ แรงมากเลย เอ้า ไฟแรงมาก ไฟแรงมาก นี่สิเป็นเห็ดแดงกอนะคะนี่ ค่ะกำลังปิ้งอยู่ ไฟแรงโหด ยกไฟขึ้นอีก มันสิยกไฟขึ้นอีกนะ เอาลงมา นี่ ไฟ ยกไฟขึ้น ค่ะเดี๋ยวหามาย่างเห็ดกันเนาะ แต่ว่าเห็ดไข่นี่สุกแล้วนะคะนี่ น้องนัด นัดโปงนัตตี้ค่ะนี่เด้อสุกแล้วพี่เป้ง <laughs> มันนั้นไม่ใช่ให้กินเพียวๆพยันกินมาเป็นก็เลยตามให้จักแซ่บบ่แซ่บอันนี้เห็ดไข่เฮานะคะ เสร็จแล้ว อันนี้เราปิ้งเห็ดแดงก่อนค่ะเดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นไว้ เอา คนละอันบ่ ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็เฮาสิเอาไป กิน ที่เขาตำตำแจ่วค่ะนะคะ ตำน้ำพริกก็ได้ แล้วก็กินแบบ แบบเฮาเฮาไม่อยากตำน้ำพริกค่ะนะ เฮาก็ตำพริกสดนี่ใส่หอม แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาชูรสนะ แล้วก็เอามาจ้ำกับอันนี้ปิ้งฮ้อนๆนะแซ่บนะเนาะแถวเฮาเนี่ยเขาสิกินแบบนั้นนะแถวสกลนครนครพนมมุกดาหารเนาะแต่ว่าทางอื่นนะหนูไม่รู้ว่าเขามีคือบ้านหนูหรือเปล่า ค่ะแต่ว่าบ้านหนูน่ะสิเป็นเมนู เห็ดไข่เห็ดละโงก ที่เมนูที่ สิแบบปิ้งนะแต่ว่าเห็ดละโงกเขาก็สิแกงเขาสิเขาสิบ่ย่างนะ เขาสิย่างแต่เห็ดอันนี้กับเห็ดโคกไข่กับเห็ดก่อแดงเนาะค่ะเนาะค่ะเขาสิเอามาย่างเอาไปตำน้ำพริก น้ำพริกเห็ดไข่ค่ะนะเออตำเพียวๆส่วนมากคอยสิตำนี่คอยสิบ่ใส่อันปลาทูปลาดุกนะคอยสิตำแต่ของเพิ่นนี่นะก็สิแซ่บใส่ปลาร้าน้ำนิดนึงค่ะถ้าตำแบบลาวเฮานะแซ่บแต่ว่าถ้าเอาไปผัดนั่นหนูไม่รู้ว่าเขาผัดจังใดหนูก็บ่เคยเพราะว่าบ้านบ้านบ้านเฮาเคยกินแบบนี้เนาะแต่ยายน่ะบอกว่าต้องปิ้งให้สุกนะคันบ่ปิ้งสุกน่ะมันสิเมาไฟแรงโพดไฟแตกแซ่บจนไม่อันนี้เหี่ยวหมดอ่ะใส่น้ำกันไปเลยใส่น้ำกันเลยไปเลยใส่คนละคนใส่คนละอันบ่เลยใส่อันละอันใส่พอดีหลุมตูดค่ะสุกแล้วเด้อนี่อุ้ยจนใหม่มันมืด <laughs> แนมไม่เห็นโอ้โห แรงแรง ไฟมันแรง เนาะ สุกหรือยัง
เดี๋ยว
น้ำซุปนะคนนั้นนะ ตะมองน้ำซุปมันนะเอาใส่เลย เอาก็มาใส่น้ำซุปให้มันแน่
เดี๋ยวก่อนเบิ่ง
โอ้ยว้าวน้ำเนี่ยเป็นหยังเลยนี่ ค่ะไฟแห้งขนาด <laughs> เอาคือทรงใหม่ๆกินใหม่ปะ ดอกนี้ทำเป็นซุปปะ อ้าว อ้าว วันที่ลูกเรา ความหวังให้วาด มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม กอบสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล ไม่พอนามาอันนั้นทำเบิดแล้วบอกเขาจะลืมกินอ่ะ เอาพอแล้วมั้ง คิดว่าสุกแล้วนะ นี่เนาะพอละ โอ้โหทำไมหน้าดำจังเลยโอ้โห เห็ดอันนี้เป็นจังซี่บ่ ค่ะ นี่สุกแล้วเด้อ เดี๋ยวเอาไปตำปนมาเอิญโอ้โห หอมแต่ว่าบ่หอมแต่เห็ดไข่นี่สิเป็นอาหารชั้นเลิศของบ้านเฮานะ นี่ หอมแต่ตัวนี้สิบ่หอมนะแต่ตัวนี้สิแข็งแต่ตัวนี้สิแบบนุ่มๆ ไปเอาไปเก็บเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเด็กๆกินข้าวกันโน่น อร่อย อร่อยกันใหญ่เลย สวัสดีค่ะ ค่ะ เก็บของกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวหนูมา ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่องป้าถอนบ้านกกอกเด้อค่ะเด้อ กรุณาติดตามกดซับตะไคร้ใบมะกรูดให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ